สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะ ในส่วนของเกม tacticool นะครับ ไปลุยเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดมาก <laughs> จะเปิดหัวอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ จะได้ ทำคลิปสนุกๆเอามาให้เพื่อนๆชมกันต่อไปนะครับไปเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปก่อนดีกว่า เพราะว่า มันน่าจะโหลดนาน รอนาน เอาล่ะครับ กลับมาที่เมืองเทนนะครับ ในโหมดของควบคุมนะครับ ต้องไปยึดพื้นที่นะครับ เมืองเทนนี่ก็จะมีชิงกระเป๋า มีควบคุมนะครับ ที่ผมเห็นนะสองอย่าง ไป ควบคุมครับ ควบคุมพื้นที่นะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ เด็กแว้น เด็กแว้นแล้วขับรถไปแล้วครับ ผมขอ ผมขอมาวาง อะไรไว้ก่อน แล้วผมจะแอบครับ มีคน มีคนมาครับ โอ้โห โดนไปก่อนครับ แต่โชคดีครับ ที่เขายังไม่เห็น ว่าผมไม่วางเคมอไว้นะครับ ไม่เห็นระเบิดผมนะครับ ไปครับ สายสไน กับเคมอคู่ใจ ไปครับ กลัวอะไรล่ะ ไปครับ ไปหาที่แอบครับ ตำแหน่งที่ คุ้นเคยนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ถ้าว่าด่านนี้ต้องเล่นยังไงนะครับ ผมรู้แล้ว แว็บ ผมวางระเบิดนี่ไว้ก่อนครับ เสร็จปุ๊บ นี่ นี่นะครับ ตำแหน่งนะครับ ทุกคน นะครับ เป็นตำแหน่งของ sniper นะครับ <laughs> เห็นไหมมาลื่นครับ มาลื่น ตำแหน่งมาลื่นเป็นตำแหน่งของ sniper นะครับ ไปนะครับ แค่เล็งอย่างเดียวฮะ แค่เล็งอย่างเดียว จัดให้ตรงอย่างเดียวครับ แล้วก็ส่องไปเรื่อยๆ ยิ่งระยะไกลยิ่งมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเราอัพของมาดีๆนะ หกนัดครับ เดี๋ยว reload ก่อน พอนับกระสุนไปด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ไปสี่นัดครับ ต้อง reload ใหม่ครับ เพราะกระสุนเรามีประมาณเจ็ดนัดหรือแปดนัดเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว ได้เจ็ดนัดนะ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้า หก อ๋อมีหกนัดนะฮะ นะต้องคำนวณกระสุนนะครับ สองครับ สองเรียบร้อยครับ โอ้ ระเบิดใช้งานไปแล้วครับตะกี้ ไม่ทันดูเหมือนกัน แต่มาจุดนี้ครับ ถ้ามาจุดนี้เนี่ย ผมอร่อยเลย ผมแบบผมกินนิ่มๆเลยมาด่านนี้ ผมแบบไม่ต้องทำ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ นะนั่งนั่งรออย่างเดียวครับเนี่ยนั่งรอซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยว ต้องมีการขยับตัวนะครับถ้าไม่มีการขยับตัวเดี๋ยวเกมเขาจะว่าแบบเราไม่มีการเคลื่อนไหวนะ โอ้โหยืนนะต้องยืนนะยืนดีกว่า ยืนเนี่ยมันจะมันจะยิงได้ระยะประมาณแต่เราต้องนิ่งๆอะนะ ระยะมันก็จะประมาณนั่งครับ แต่มันจะยิงนี่มันจะยิงหลบไอ้พวกแบบ สิ่งกีดขวางนะครับได้ มันจะสามารถนั่นนะครับ ยิง ข้ามสิ่งกีดขวางนี่ไม่ใช่วิ่งข้ามนะยิงนี่รีโหลดก่อนครับเขามาเรื่อยๆครับตอนนี้เขาเหมือนกับว่า เอ่อโอ้โหชนะเฉย <laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละครับถ้าเราวาง ยุทธศาสตร์ที่ดีหรือว่าเราคุ้นเคยคุ้นชินกับแผนที่นะครับ เราก็ได้เปรียบนะครับ โอเค ว่าต่อ เอาล่ะครับกลับมาต่อนะครับสุสานเครื่องบินคว้ากระเป๋าครับ ด่านเครื่องบินสุสานเครื่องบินนี่ก็มีจุดอยู่ครับมีจุดอยู่สักสองสามจุดนะครับ ฝั่งเรามีทีมไทยอยู่มันสามคนนะผมเห็นแวบๆตะกี้นะ ใช่ไม่รู้นะคอยนั่น เดี๋ยวค่อยนี่กันแอบนี่กัน เปลี่ยนปืนครับ นี่ดีว่า อ๋อใช่แล้วมันจะมีตรงนี้ที่หนึ่ง ผมวางผมวางดักไว้นะครับ มีคนและและและโอ้ยเกือบ เห็นหรือเปล่าไม่เห็น แล้วจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมวางดักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทีมเราทีมเราได้ ถือถุงแดงมาครับเดี๋ยวผมวางไว้ อยากเล่นนะ <laughs> เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งของ sniper นะครับที่สามารถขึ้นมา ส่องได้นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งถ้าเราถ้าเราตามเขาอยู่นะครับ ถ้าเรามาส่องตะกี้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบ แต่ตอนนี้ผมจะมาตาม เหมือนกับว่าแบบยังไงอะคุ้มกันด้านหลังนะครับถ้าเขาเกิดมา ผมก็จะไปคุ้มกันนะแต่ว่าตอนนี้เขาเกิดไกลแล้วเกิน แอบนี่ดีกว่า แอบเนี่ยครับ ไม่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  เออผมเจอที่ใหม่แล้ว โอ้ยใครโดนระเบิดผมไปครับ <laughs> ได้ผลนะครับได้ผลอ่าผมวางดักไว้นี่อีกลูกครับ แล้วก็ ถ้ามาตรงเนี้ยจะโอเคครับเห็นนะฮะจุดจุดสีส้มๆเนี่ยเห็นนะเห็นนะ จุดนะจุดนะครับ จุดสีส้มหรือสีเหลืองไม่รู้ แล้วแต่ การรับชมของท่านนะครับว่าจะขึ้นเป็นสีอะไรเนี่ยแต่มันอย่างเงี้ยมันคนไทยแน่นอนนะภาษาไทยชัดเจนชัดเจนเลย แอบอยู่ข้างหลังครับแล้วก็ ผม sniper ผม snipe ครับศัตรูเก็บอ๋อ ฝั่งนู้นเขาได้ถุงแดงไหมครับเราต้องทำการบุกนะครับ และสองนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทิศปะลุย นั่งแอบครับนั่งแอบ นั่งแอบส่องก่อนครับตะกี้ที่บอกตำแหน่งไปนะครับ ที่ว่าเป็นอ่าโดนนี่ครับโดนอีกลูกแล้วครับ ผิด พลาดเองนะครับผมช่วยไม่ได้มันโดนระเบิดผม อ่าเห็นแล้วครับ เอาครับ เอาสิครับเอาสิครับ เอาสิครับ support ให้เพื่อนนะครับ ยิงไปด้วยได้แต้มด้วย support ให้เพื่อนด้วยนะครับ ไปครับให้เพื่อนลุยไปครับ รู้สึกว่าระเบิดที่ผมวางไว้นี่จะ ได้ใช้งานไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เหลือสามลูกแอบก่อนนะ ปืนกลมาครับต้องแอบก่อน ครับแอบยิงครับแอบลอยครับแอบลอยแอบลอยครับต้องอย่างนี้ครับ แล้วก็ยืนส่องครับ ไปครับ ไปครับ ไม่ไม่เข้าไม่เข้าระยะ ไม่เข้าระยะวิถีกระสุนที่จะเล็งที่ยิงได้นะครับ ไปครับกลัวโอ้โห เอ้าผ่านระเบิดผมมาได้ไงอ่ะหรือระเบิดผมทำงานไปแล้ว <laughs> ผ่านเลยไม่ทันได้มองหลังนะครับ เดี๋ยวตานี้เอาใหม่โอ้ยระเบิดยังอยู่ครบเลยนะ แล้วยังไงต่อก็ต้องไปล่อมันแม่ กลัวที่ไหนอ่ะ แหม ใส่เลือดนักสู้นะ อ่าอยู่นี่นะครับระเบิดหนึ่งลูก สองลูกสามลูกมันอาจจะนั่นหน่อย โอ้ยแพ้โอ้ กะไว้แล้วเชียว นี่มาแทนตำแหน่งผมด้วยนะ มาแบบยึดตำแหน่งผมอะ ป้องกันไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวไปอีกสักเกมดีกว่า ค่อยว่ากัน กำลังสนุกสนานเลย ไปครับฟ้าเป๋าอีกแก้วฟ้าเป๋าครับ ด่านฐานนี้เก่าด่านรถไฟครับ <laughs> ไงเวลาฝั่งเราเหมือนเดิมครับทีมไทยสามคนฝั่งนู้นมีประยุทธ์ รอแม่งก่อนเอ้ย ครับ เออเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเขาว่านะครับ เดี๋ยวหาอะไรแหลมๆเล่นก่อนนะ ผมอยากเจอคนตะเกียชื่อภาษาไทยนะครับ ปอปา <laughs> บอกหยุดไม่หยุดนาทีครับ <laughs> เว้ยแท้เจอคนนี้ แอดเป็นเพื่อนดีไหมแอดเป็นเพื่อนแล้วก็แบบ ไม่แอดดีกว่านะ แล้วเขาตามล่านี่เจอแล้วพูดถึงก็เจอเลยครับ หยุดหยุดสี่หยุดสี่ซึด ซึดเอ้ย อย่าซ้ำเสียงโอ้โหโดนเหยียบกับบานไปเรียบร้อยครับ จอห์นเฮดเคครับฮ่องกงหรือเปล่าเนี่ยฮ่องกงครับ ลายลายธงเป็นลายฮ่องกงนะ เอาครับ ให้เขาระดมยิงไป ส่วนเราก็ ปฏิบัติภารกิจเราต่อครับตามล่าปลาครับ ให้ปลาเขาให้ปลาเขา stop ครับเขาจะ stop ไหมครับปลา โอ้โหรถไฟมาครับวิ่ง เสียงมันมาเนี่ยโอ้โหแต่ว่ารถมาไม่ถึงก็เสียงมาก่อน แอบก่อนครับ ผมล่าปลาครับตอนนี้ ล่าปลา อยากเจอกับปลาเกินครับ โอ้โหฝั่งนี้ปืนกลครับปลาครับปลารอผมแล้วครับ <laughs> ปลารอผมแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอปลาเดี๋ยวไปหาปลากันผมกันอ๋อเราได้ครับ เดี๋ยวปลามันจะมาหาเราเองครับ เดี๋ยวปลามันจะมาหาเราเองนะครับ เดี๋ยวปลามันจะมาหาเราเองเรารอครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วรอครับแอบครับแอบซอกครับแอบซอกหลืบ แอบในซอกหลืบครับ โอ้ฝั่งเรามีปืนไอ้ที่ตัวนี่นะ มาแล้วปลาผมรอไม่ใช่นี่ว่าไอ้นี่ตะกี้ที่ยิงผมว่า นี่ผมอยากเจอปลา บิ๊กแดดดี้อะ แดดดี้ครับ มาแล้วครับปลาครับปลาย่องมาแล้วครับปลาย่องมาครับปลาย่องมาใส่ปลาใส่ปลาเรียบร้อยโอ้ย ไอ้เนี่ยสะใจจริง โอ้โห ปลาไปแล้วครับปลา ปลา ปลาโดนนะครับปลาโดนนะปลายูสนะครับ ยูสเคยใช้งานมาแล้วครับ ต้อง นี่นะฮะ เอาเอางงงงแวบ เดี๋ยวรอปลาปลานั่งอยู่ตรงนู้นปลานั่งอยู่นู้นไกลๆเห็นเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้วเดี๋ยวรอปลาดีกว่า เดี๋ยวโดนระเบิดโยนอะไรมาไม่รู้ผมไม่สนใจแล้วผมอยากรอปลาเนี่ยครับตอนนี้ โอ้โหสะใจจริง ได้ยิงปลาเฮ้ย <laughs> เจ็บใจโว้ย อุ้ยวิโดนปลาล่อครับ <laughs> รู้เลย รู้เลย รู้เลยว่าโดน โดนนี่โดนของใครครับ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสืบครับ ปลาครับ <laughs> เอาครับ แอบไหล เดี๋ยวเดี๋ยวหาปลาก่อน ปลาอยู่ไหนโอ้ย นี่นี่ปลาอยู่ เดี๋ยวดูเดี๋ยว อุ้ย สนุก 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 สนุกจริงครับ ล่าปลาครับ ปลาหยุดครับ ปลาไม่หยุดนะ ปลาไม่หยุด เราต้อง ต้องปลาไม่หยุดเหมือนกันครับ ไปแบบเรื่อยๆเลย ไปแบบนั้นเลย เดี๋ยวให้หวาน นี่ครับ เห็นปลาแล้วเห็นปลาวิ่ง อุ้ย ปลา ใช่ป่ะ ไม่ใช่ว่า อยู่ไหนวะ โอ้ย เรียบร้อยครับ ปลาโดนหลอกแล้วครับ โอ้สะใจ โคตรสะใจครับ สะใจจริงครับ ด่านนี้แบบใส่กันหนักๆครับ โอ้โห แอบหลอย มาครับ มา ใครจะเก็บ ใครจะเก็บอ่ะ เขากล้าเก็บป่ะล่ะ กล้าเก็บเปล่า รอปลาอยู่อ่ะ ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนครับ ไม่เจอปลาหกห้า สี่ สาม ปลาจ๋ามาที่จ๊ะ ไม่มาครับ บอกให้หยุด ไม่หยุดนะ ปลาชนะปลาไปครับ ปลาไม่หยุดผมก็ไม่หยุดครับ โอ้ย ม่วนแท้เนาะ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตม เอ้ย ติดตมอะ ติดตามชมในคลิปนี้ ในการล่าปลาของผมนะครับ สนุกสนานน่าดูเหมือนกัน โอ้ยยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะ ดูกระดานคะแนนก่อน ว่ารอปลาไปกี่ตัว แอดเพื่อนด้วยกัน เกียนจัด เกียนจัดจริงไซตามะเหรอ ซุปเปอร์คลอง ไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะฮะ แล้วก็รับชมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ